Audi Quattro Lancia ศูนย์สามเจ็ด รถแข่งแรลลี่ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในช่วงยุค แปดสิบ ดุดัน ก้าวร้าว รุนแรง และอันตราย คือนิยามของการแข่งขันแรลลี่ ที่มีชื่อเรียกว่า Group B
He has got the works drive issue.
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reflex Channel Channel ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ตมาเล่าให้กับเพื่อนได้ฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับ Group B ยุคที่สองของการแข่งขันแรลลี่ชิงแชมป์โลก ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดสอง โดย เอฟ ไอ เอส เอ หรือ เอฟ ไอ เอ ในปัจจุบัน พร้อมกับเผยโฉมตัวแข่งรูปแบบใหม่ที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา รถแข่งปีศาจที่จะเป็นต้นแบบของการพัฒนารถยนต์ในอนาคต และหากเราจะเทียบความสุดยอดให้เห็นภาพ คงต้องเปรียบเทียบกับรถแข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี ในปัจจุบัน ที่เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และหลายๆคนมองว่ามันแรงและหวาดเสียวมากที่สุดแล้ว แต่แรลลี่ Group B เป็นอะไรที่เถื่อนกว่านั้นเยอะ พวกมันมีน้ำหนักตัวที่เบา มีแอโรไดนามิกที่ยอดเยี่ยม และที่สำคัญมันมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ทรงประสิทธิภาพเทียบเท่ากับรถแข่ง Formula One ในยุคนั้นได้เลย ความแรงที่ไร้ขีดจำกัด จนถูกขนานนามว่าซุปเปอร์คาร์แรลลี่จุดเริ่มต้นของแรลลี่ Group B เกิดจากการที่ เอฟ ไอ เอ ได้แก้ไขกฎข้อบังคับเกี่ยวกับสเปคและรูปแบบตัวรถที่ใช้ในการแข่งขัน ซึ่งจะให้ความอิสระและเปิดกว้างในการปรับแต่งตัวรถที่มากยิ่งขึ้น ไม่มีการจำกัดแรงม้า ไม่มีการห้ามรถแข่งที่ขับเคลื่อนสี่ล้อลงแข่งขัน ที่สำคัญยังมีการเปลี่ยนแปลงกฎ Homologation ใหม่ โดยที่ค่ายผู้ผลิตต้องผลิตรถรุ่นที่จะใช้ลงแข่งออกมาวางขายในตลาดจำนวน สองร้อย คัน ซึ่งน้อยมากๆ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับแรลลี่ Group A ที่ต้องผลิตออกมาวางขายในจำนวนที่ไม่น้อยกว่า ห้าพัน คัน จึงเป็นเรื่องที่ดีสำหรับค่ายผู้ผลิตในการลดต้นทุนลงไปได้มากพอสมควร และนำต้นทุนส่วนนั้นไปพัฒนารถได้มากขึ้น ทำให้รถแข่งแรลลี่ Group B เป็นรถแข่งระดับ rare item ที่หาไม่ได้แล้วในท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็น Lancia Delta เอส โฟร์ Ford อาร์ เอส สองร้อย รวมถึงรถแข่งขึ้นหิ่งอย่าง Audi Sport Quattro ที่ร้อนแรงสุดๆในยุคสมัยนั้น ด้วยความอิสระในการสร้างตัวรถ แต่ละค่ายจึงรังสรรค์เครื่องยนต์ที่มีพละกำลังแบบจัดเต็มกับกำลังแรงม้ากว่า สี่ร้อยถึงหกร้อย ตัว ที่ขนาดความจุตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ลิตร ไปจนถึง สองจุดสอง ลิตรกันเลยทีเดียว แชสซีและน้ำหนักโดยรวมของตัวรถที่มีน้ำหนักเบาน้อยกว่า หนึ่ง ตัน ซึ่งเบากว่ารถแข่ง ดับเบิลยู อาร์ ซี ในปัจจุบันเสียอีก แอโรไดนามิกที่ถูกคิดค้นและออกแบบมาอย่างดี โดยการติดตั้งปีกท้ายขนาดใหญ่ไว้ด้านหลัง เพื่อเพิ่มแรงกด downforce ให้กับตัวรถ ไม่ให้ส่ายไปมามากนัก เมื่อต้องวิ่งด้วยความเร็วสูง ทางด้านเทคโนโลยีที่มีในตัวรถแข่ง Group B แน่นอนว่าหลาย ๆ อย่างยังคงพัฒนาไปได้ไม่ไกลเท่ากับยุคนี้ แต่ในช่วงเวลานั้นมันเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากเลยทีเดียว ซึ่งกลไกต่างๆ ยังคงดิบ ๆ ส่วนใหญ่เป็นระบบ manual ที่ปรับอะไรได้ไม่มากนัก ระบบช่วงล่างโช้คสปริงที่ไม่ได้นุ่มเหมือนกับสมัยนี้ ตกหลุมทีท้องไส้อาจจะปั่นป่วนได้ ส่วนระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ traction control ต่างๆ นี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มี อาศัยฝีมือนักแข่งในการควบคุมล้วนๆ ระบบเกียร์เป็นแบบ sequential shifter การเปลี่ยนเกียร์แบบเลื่อนขึ้นและเลื่อนลง ที่นิยมใช้กันในรถแข่ง ซึ่งเจ้า sequential shifter มีคุณสมบัติเด่นคือ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ในการเข้าบางเกียร์ แค่นักแข่งยกคันเร่งขึ้นนิดหน่อย ก็สามารถดันเกียร์ขึ้น หรือถอนเกียร์ลงได้เลย และยังช่วยรักษาความต่อเนื่องของรอบกำลังเครื่องยนต์ที่ใช้ในการแข่งขันได้เป็นอย่างดี จึงสะดวกมากๆสำหรับนักแข่ง ทางด้านนักแข่งทุกคนล้วนมีฝีมือระดับพระกาฬทั้งนั้น เพราะการขับรถที่ทั้งแรงทั้งควบคุมยาก แถมเส้นทางที่ใช้ในการแข่งขันก็เต็มไปด้วยเส้นทางสุดอันตราย และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นมีฝีมืออย่างเดียวคงไม่พอ ทางด้านจิตใจก็ต้องกล้ามากพอสมควรเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งจุดเด่นของการแข่งขันแรลลี่ Group B นั้น คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งเส้นทางการแข่งขัน มีผู้คนมากมายมายืนรอที่ริมถนนเต็มสองข้างทาง เพื่อรอรับชมโชว์สุดพิเศษจากนักแข่ง ไม่ว่าจะเป็นการลอยตัวจากเนินสูง หรือการเข้าโค้งแบบสไลด์ท้ายปัด เสียงเครื่องยนต์ที่เกรี้ยวกราดล้วนสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมในยุคนั้นเป็นอย่างมาก ฟังฟังดูแล้วแรลลี่ Group B น่าจะจัดการแข่งขันไปได้อีกหลายปีเลยใช่ไหมครับ เพราะเป็นยุคที่มีทั้งความสนุก ความท้าทาย อีกทั้งยังได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนๆ ทางฝั่งผู้ผลิตเองก็แฮปปี้กับการสร้างรถแข่งในฉบับที่ตัวเองอยากจะทำ ส่วนทางฝั่งของคนดูก็ได้ดูการแข่งขันที่ตื่นเต้นเร้าใจ จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องปรับเปลี่ยน แต่น่าเสียดายยุคทองอย่างแรลลี่ Group B มีอายุขัยในวงการเพียงแค่ ห้า ปีเท่านั้น ในปี หนึ่งเก้าแปดหก เอฟ ไอ เอ สั่งยุติการแข่งขันแรลลี่ Group B ไป เนื่องด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย โดยตลอดระยะเวลา ห้า ปี มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทั้งตัวนักแข่งเองและผู้ชมข้างสนาม เนื่องด้วยตัวรถที่ใช้แข่งกันมันแรงมากเกินไป จนบางครั้งนักแข่งก็ควบคุมรถไม่อยู่ และพลาดชนจนเกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาในระหว่างเกมการแข่งขัน ซึ่งเหตุการณ์ที่เป็นเสมือนฟางเส้นสุดท้าย ก่อนที่ เอฟ ไอ เอ จะประกาศยุติการแข่งขันแรลลี่ Group B ลงนั้น คือเหตุการณ์การเสียชีวิตของเฮนรี่โตโยเนนและเซอร์จิโอเครสโตในปี หนึ่งเก้าแปดหก โดยรถ Delta เอส โฟร์ ของพวกเขาเสียการทรงตัวและหลุดโค้งลงไปในเหวลึกไปฟาดกับต้นไม้ข้างทาง ทำให้ถังน้ำมันที่ทำจากอลูมิเนียมบางๆ เกิดการกระแทกและระเบิดเกิดไฟไหม้ที่รุนแรงขึ้น ส่งผลให้โตโยเนนและเคสโตโดนไฟคลอกทั้งล่างเสียชีวิตทั้งคู่ นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในวงการแรลลี่ และเป็นการปิดฉากการแข่งขันแรลลี่ Group B ไปอย่างถาวร ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแรลลี่ Group B เป็นที่นิยมของแฟนๆที่ชื่นชอบแทร็กฝุ่น รถทุกคันล้วนเป็นตำนาน ทุกเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นล้วนเป็นประวัติศาสตร์ทั้งสิ้น และเชื่อได้เลยว่าแฟนๆทุกคนคงคิดถึงการแข่งขันในวันเก่าๆที่มันทั้งดุดันและน่าตื่นเต้นกับการแข่งขันที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดอย่างแรลลี่ Group B ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของแรลลี่ Group B ที่นำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้ หากข้อมูลส่วนใดผิดพลาดช่วยมาเสริมเพิ่มเติมกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ก่อนไปฝากทุกคนกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ